แล้วก็อะไรอีกนะจีวรบิณฑบาตเสนาสนะแล้วก็ยารักษาโรคเนี่ยนะยารักษาโรคนี้ก็ถ้าลืมพิจารณาปล่อยให้อรุณขึ้นมาก็เป็นหนี้เหมือนกันแต่ถ้าไปกินยาโดยที่ไม่มีเหตุต้องอาบัติทุกกฎ
อืม
นะบริโภคยาโดยที่ไม่มีเหตุนะซึ่งตรงนี้พยัญชนะในวิสุทธิมรรคก็ดีในสิกขาบทข้อรับเงินทองก็ดีมีอรรถกถาแสดงตรงนี้ แต่ว่าไม่ชัดเจนพระภิกษุส่วนใหญ่ก็เลยเข้าใจว่า ถ้าไปลืมพิจารณายาแล้วต้องอาบัติทันที
อืม
นะอาบัติทุกกฎทันทีแต่ว่าข้ออื่นสามข้อเนี่ยนะต้องอาบัติไม่ได้เป็นหนี้ตอนที่ลืมพิจารณาปล่อยให้อรุณขึ้นสามข้อแต่ข้อยาเนี่ยถ้าลืมพิจารณาต้องอาบัติทุกกฎเลย
ครับ
มาก็ถามมหาทั้งหลายว่าเพราะเหตุไรมันถึงต้องอาบัติทุกกฎในเมื่อสามข้อไม่มีอาบัติแต่ยาลืมพิจารณาแล้วเป็นอาบัติเพราะอะไร ท่านก็ให้เหตุผลไม่ได้นะทีแรกอาตมาก็เสนอว่า สงสัยยาเนี่ยจะต้องพิจารณาอย่างหนักไง ถ้าลืมพิจารณาไปกินยาผิดมันอาจจะตายก็ได้นะ นะเออเข้าท่าเข้าท่าแต่ตอนหลังพิจารณาไปพิจารณามา
ไม่ได้
ไม่ใช่อ่ะเพราะว่ามันเป็นคนละอย่างกันอันนี้มันเป็นปัจจยสันนิติศีลมันเป็นธรรมะไม่ใช่วินัย
อ๋อ
วินัยเท่านั้นถึงจะมีอาบัติ เขาเรียกว่าปาติโมกขสังวรปาติโมกขสัง ขาสังวรศีลแต่อันนี้เป็นปัจจยสันนิสิตศีล อินทรียสังวรก็ไม่มีอาบัตินะ อินทรียสังวรไม่สำรวมตาไปดูในสิ่งที่ไม่ควรดูเนี่ยถ้าไม่ได้มีอยู่ในสิกขาบทนะไม่มีอาบัติ นะแล้วก็อะไร ในโมกสังวรอินทรียสังวรอาชีวปริสุทธิ อาชีวปริสุทธิถ้าไปเลี้ยงชีพไม่เหมาะสมแต่ไม่ได้มีอยู่ในสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ยังไม่มีอาบัตินะ เพียงแต่ว่ามันเป็นมิจฉาชีพ นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอาบัติจะมีเฉพาะปาติโมกขสังวรเท่านั้น อันนี้เขาสงเคราะห์กันไม่ได้ ก็เลยเข้าใจว่าเป็นอาบัติแล้วก็แสดงอาบัติกันบ่อยเพราะมันลืมไงลืมพิจารณาบ่อย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปพยายามที่จะสวดปฏิสังขายโยหรือว่าอัจฉมยาตอนใกล้อรุณขึ้นทำวัดเช้า
อ๋อ
นะคิดว่ามันจะทำให้ปลดเปลื้องอาบัติไง
อ๋อ
หรือปลดเปลื้องหนี้แต่จริงๆแล้วสวดเท่านั้นไม่สำเร็จนะ
ต้องพิจารณา
ต้องพิจารณา นะแต่ถ้าเกิดเขาสวดไปด้วยแล้วเขาพิจารณาไปด้วยอันนี้ก็สำเร็จประโยชน์เหมือนกัน
พิจารณาอดีต
ว่าไงนะ
พิจารณาอดีตใช่ไหมครับ
ใช่อตีตะมันจะมีอดีตกับปัจจุบันไง ต่อไปนะข้อที่เจ็ด สั่งสมอริยทรัพย์เจ็ดประการให้มากเพื่อไว้ใช้ซื้อสวรรค์ซื้อมรรคผลนิพพานแล้วก็สามารถติดสินบนพญายมได้ด้วยนะ เราติดสินบนพญายมบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ติดบ้างแล้วครับ
ติดบ้างนะ
อาจารย์สอนเริ่มติด
ก็คือทำบุญทุกครั้งอาตมาไม่ได้บอกหรอกโยมพระไตรปิฎกบอก
เอาละครับ
นะอยู่ในพระสูตรอยู่ใน
ผมก็ติดตามพระอาจารย์ นายนิยบาล
จตุกนิบาตนะ
เราจะตุมหาราชิกา
จตุกนิบาตเนี่ยท่านแสดงบอกว่าเวลาทำบุญทุกครั้งควรจะต้องอุทิศส่วนกุศลให้กับพญายมด้วย
ครับ
เผื่อว่าจับพลัดจับผลูเราลงไปสู่ยมโลกเนี่ยไปเจอยมบาลเขาจำได้ว่าเราเคยอุทิศส่วนกุศลให้เนี่ยยมบาลทั้งหลายนี่เขาไม่อยากให้สัตว์ตกนรกนะเพราะฉะนั้นเขาจะมาถาม นะเทวทูตสูตร เทวทูตสูตรเนี่ยมีทั้งอังคุตตรนิกายจตุกนิบาตและก็มัชฌิมนิกายนะ ก็พวกยมพบาลเนี่ย ก็จะไปถามสำหรับคนที่ทำบาปไปไม่มากทำบาปไปไม่มากแล้วก็ไม่ได้ทำบุญไว้มากนะ ก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งอ่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไปลักของเขาแล้วจับได้ทั้งของกลางเขาก็ไม่ต้องตัดสินอะไรจับติดคุกได้เลยนะหรือประหารชีวิตได้เลย
ครับ
แต่ถ้าเกิดจับไม่ได้ทั้งของกลางอันนี้ต้องไปวินิจฉัย ใช่ไหม นั้นคนที่ไม่ได้ทำบาปหนักๆไว้เนี่ยถ้าเกิดไปสู่ยมโลกแล้วพญายมเขาก็จะต้องมาถามว่าระลึกถึงเทวทูตที่หนึ่งได้ไหม ระลึกถึงเทวทูตที่สองได้ไหมที่สามได้ไหมที่สี่ได้ไหมถ้าระลึกไม่ได้ พญายมเขาก็จะปลงสังเวชว่าโอ้สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนนะก็ไปสู่นรกไปสู่อบายภูมิ แต่ถ้าเกิดว่าระลึกได้เมื่อไหร่ก็ไปสู่สุคติภูมิก่อนแต่เขาเชียร์ให้ระลึกได้นะ แต่ถ้าเกิดเราอุทิศส่วนกุศลให้เนี่ยเขาจะเข้าข้างเราเราระลึกไม่ได้อะแต่เขาจะบอกเอ้าจำไม่ได้เหรือตอนนั้นน่ะนะเคยไปทำบุญวันลอยกระทงแล้วก็บูชานะพระสารีบุตรแล้วอุทิศส่วนกุศลให้เราไง นะ เราก็ระลึกได้ก็จะจุติแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ก่อนนะอันนี้แหละอันมาในพระไตรปิฎกอรรถกถาไม่ได้บอกว่าเป็นการติดสินบนพญายมมันมาพูดเอง นะว่าทำให้ท่านช่วยเราไง ก็หมายถึงว่าเราก็ต้องมีอริยทรัพย์ถ้าเรามีอริยทรัพย์มากเราก็จะมีความอุ่นใจมากว่าเราจะไม่ไปสู่อบายภูมิเราสามารถไปสู่สุคติภูมิเราสามารถที่จะเป็นพระอริยบุคคลได้ ข้อที่แปดอบรมไตรสิกขาให้เป็นปกติสมาทานศีลเป็นนิจเจริญสมถะวิปัสสนาเป็นประจำอินทรีย์ห้าเพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นเราก็จะอุ่นใจ ยิ่งเรามีคุณธรรมมากเท่าไหร่เราก็จะอุ่นใจว่าเราห่างไกลจากอบายภูมิมากเท่านั้นนะโอกาสในการที่จะได้วิปัสสนาญาณโอกาสในการที่ได้อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิขึ้นอยู่กับคุณธรรมของเรา ถ้าเรามีคุณธรรมสูงมีอริยทรัพย์มากเราก็มีสิทธิ์ได้สิ่งเหล่านี้นะแล้วก็ห่างไกลจากอบายภูมิมากขึ้นด้วย ข้อที่เก้าความกลัวเกิดจากอวิชชาหากมีวิชารู้ความจริงว่าความตายคืออะไรยอมรับความจริงจะไม่กลัว ใช่ไหม เราไม่ค่อยยอมรับความจริงกัน นะหลายๆคนนะกลัวแก่ ใช่ไหม เพราะว่าไม่รู้ความจริงว่าความแก่คืออะไร นะคิดว่าเราอะแก่แต่มีเราหรือเปล่า ไม่แล้วทำไมต้องแก่ล่ะทำไมต้องแก่ เพราะอะไรถึงแก่ เพราะว่าทำบุญน้อยไปไม่ทำแบบนางวิสาขา เพราะนางวิสาขาเนี่ยนะไม่ปรากฏความแก่ นะเดินกันไปตั้งห้าสิบคนนะร้อยคนเนี่ยไหนคนไหนนางวิสาขาไอ้ที่ไปนี่ลูกหลานทั้งนั้นเลยนะ แต่หานางวิสาขาไม่เจอไอ้มีคนคนหนึ่งมันแซวมันยังหาตัวไม่เจอเลยจะดูนางวิสาขาต้องดูตอนลุก
ลุกก่อน
พอรู้อายุร้อยยี่สิบปีใช่ป่ะ
อ๋อ
นะรู้ร้อยยี่สิบปีอ่ะก็คือพวกสาวๆเขาก็ลุกขึ้นมาพึบแต่ว่านางวิสาขาจะต้องยันก่อน เป็นไปได้เปล่า ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าช้างอ่ะช้างอ่ะ
ช้างเจ็บ ช้างช้าง
นะช้างจะมาชนนางวิสาขาท่านทำไง
เจ็บ
มีคนเขาอยากจะทดลองไงมีคนเล่าหรือว่านางวิสาขานี่นะเป็นผู้ที่ให้ทานมากมีพละกำลังเท่ากับห้าช้างสารนะ
อืม
มันก็เลยมีคนเนี่ยมอมเหล้าช้างแล้วก็ปล่อยช้างไป ปล่อยช้างไปในขณะที่นางวิสาขากับบริวารทั้งหลายกำลังเดินมานะ พอช้างวิ่งมาเท่านั้นพวกบริวารก็วิ่งหนีหมดแต่มี ไอ้บริวารคนหนึ่งที่มีกำลังเท่านางวิสาขาเลยนะ เป็นคู่บารมีกันมาเพราะว่าถ้าไม่มีนะไอ้เครื่องระดาประสาทไม่มีใครยก มันหนักมากไงก็เลยต้องมีบริวารพิเศษคนใช้พิเศษที่ต้องคอยยกไอ้เครื่องระดามาประสาทเนี่ยนะคนอื่นก็วิ่งหนีหมดเลยนายสาคิดว่านะถ้าเกิดเราไปทำช้างรุนแรงเนี่ยนะไปจับช้างเนี่ยช้างคงอาจจะต้องเจ็บนะเพราะฉะนั้นเราทำเบาๆดีกว่าช้างวิ่งมาก็ นิ้วไป นะไปกั้นเอาไว้นะนี่ไม่รู้พันนาเกินหรือเปล่านะ ช้างก็ก้นขมำเลย นะคนก็เลยเชื่อว่านางวิสาขานี่มีพละกำลังมากจริงๆนะ นั้นไม่มีหรอกอายุร้อยยี่สิบปีก็ไม่มีการจะยักแย่ยักยันเหมือนเราหรอกลุกก็โอยนั่งก็โอยเลยนะ เพราะว่าเขาทำบุญแบบประณีตมา ก็เลยร่องรอยความแก่ไม่ค่อยปรากฏอย่างพระพุทธเจ้าของเราอายุแปดสิบปีนี่ความแก่ปรากฏไหม ไม่ปรากฏนะถ้าพระเจ้าไม่ป่วยนะคงจะมีเรี่ยวแรงเท่ากับช้างกี่ตัวรู้ป่ะ โอ้เป็นแสนเลยอะนะ
มองได้ไกลเท่าไหร่
กำลังพระเจ้า โยชน์หนึ่งสิบหกกิโลในวันเดือนดับ
วันเดือนดับด้วย
วันเดือนดับมอง
เห็นสิบหกกิโลเมตร
แล้วก็เป็นเมล็ด พันธุ์ผักกาดนะ เมล็ดพันธุ์ผักกาดไปตั้งอยู่ในที่โยชน์หนึ่งในวันเดือนมืดน่ะสายตาธรรมดาของเจ้ามองเห็น นะพิเศษขนาดไหนซึ่งนะยุคนี้ไม่มีใครเชื่อเลยนะ แต่ว่า ถ้าเราไม่ศึกษาประวัติสี่อสงไขยแสนกัปถอยไปยี่สิบอสงไขยแสนกัปที่ทำในสิ่งที่คนทั่วไปทำไม่ได้ ถ้าเราศึกษาเรามีศรัทธาเราก็จะรู้ว่าเป็นจริงได้จริงๆนะนั้นยุคนี้เนี่ยมันยุควิทยาศาสตร์มันไม่มีอิทธิปาฏิหาริย์ปรากฏคนก็เลยไม่เชื่อกันแล้วนะ มันก็ให้เข้าใจว่าเรื่องของการสะสมเนี่ยเป็นเรื่องของ การที่จะเพิ่มพูนนะทั้งสิ่งที่เป็นอธรรมแล้วก็คุณธรรมนะแต่เราควรจะต้องสั่งสมคุณธรรมมากกว่านะ ข้อที่ สิบ เอ็ดใช่ไหม ชีวิตมีแต่สัพพทุกข์ทุกขลักษณะทุกขเวทนาทุกอริยสัจสั่งสมทุกขสัญญาจะไม่โหยหากามสุข ใช่ไหม ทุกวันนี้เรามีแต่สุขวิปลาสนะ เราก็เลยโหยหาความสุขไงได้เท่าไรเราก็ไม่พอไม่พอใช่ไหม แต่ถ้าเราสั่งสมทุกขสัญญา แต่มีปัญญาในการที่จะบริหารวัตถุกาม มีปัญญาในการที่จะบริหารชีวิตนะ มันมีแต่ทุกข์อ่ะความทุกข์อ่ะมีอยู่จริงสุขไม่มีอยู่จริงนะ ชีวิตทั้งชีวิตน่ะคำสอนพระเจ้าไม่มีอะไรเลย ก็คืออริยสัจสี่ มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่และทุกข์เท่านั้นดับไป นอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แต่ว่าทุกข์นั้นมาจากไหน ก็มาจากทุกขสมุทัย เพราะฉะนั้นการที่จะพ้นทุกข์ได้ก็คือจะต้องละทุกขสมุทัยคือตัณหานี้แล้วจะละได้ยังไง ก็ต้อง อบรมอริยมรรคมีองค์แปดเป็นเหตุที่ทำให้ละทุกขสมุทัย ทำให้ถึงนิโรธก็คือพระนิพพานนะ นั้นอริยสัจสี่นี่อยู่ที่ไหนรู้ไหม อริยสัจสี่ อยู่ในขันธ์ห้านะไหนแงะออกมาที่อยู่ตรงไหน อริยสัจสี่เนี่ยนะอยู่ในกายาวานาคืบนี้และนิพพานอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ ใกล้หรือไกล ใกล้เหรอใกล้จริงหรือเปล่าใกล้แค่ไหน
แปดสิบครับ
พระนิพพานอยู่ใกล้สำหรับคนที่เป็นบัณฑิตมีปัญญาพระนิพพานอยู่ไกลสำหรับคนที่ไม่มีปัญญาไม่เป็นบัณฑิตนะคนพาลนี่พระนิพพานอยู่ไกลมาก ทุกข์ก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนิพพานก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง สิ่งใดเป็นที่ตั้งนะของตัณหาเป็นอารมณ์ตัณหาเป็นที่ยินดีของตัณหาที่นั้นก็เป็นที่ตั้งของทุกข์ เป็นทุกข์นะแต่การจะดับทุกข์ก็คือต้องดับตัณหาและตัณหาจะเกิดได้อย่างไร ตัณหาก็ยินดีในสิ่งใดสิ่งนั้นแหละตัณหาเกิดขึ้นในที่นั้นนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจขันธ์ห้าทั้งหลายนี่แหละ มันถ้าจะถึงพระนิพพานก็คือต้องถึงที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ ตาเป็นทุกข์เหตุเกิดของตาคือตัณหาเป็นสมุทัยความดับตัณหาที่จะทำให้มีตาเป็นนิโรธข้อปฏิบัติก็คือการกำหนดรู้ตานี่แหละ ทำให้ถึงพระนิพพาน พูดถึงตาก็ต้องรู้ต้องหมายถึงหูจมูกลิ้นกายใจด้วยนะ ก็คือทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งขันธ์ห้านี่แหละ ข้อที่สิบสองสรรพสิ่งล้วนเป็นอนัตตา ทั้งชีวิตทั้งกามคุณทั้งสัตว์และสังขารสั่งสมอนัตตสัญญาไว้จะไม่หวาดผวาต่อความตาย ใช่ไหม ถ้าเรารู้ความจริงแล้วก็มั่นคงว่าไม่มีตัวเราจริงๆอ่ะเราจะหวาดผวากลัวตายไหม ถ้าคนอื่นเขาตายนี่เราหวาดผวาป่ะไม่ใช่ญาติพวกพ้องพี่น้องอะไรกับเราเลยอ่ะ แต่พอเป็นญาติตอนนี้เริ่มหวั่นไหวใช่ไหม แต่พอเป็นเราเป็นไง กลัวมากเลยเพราะว่าอัตตสัญญาสกายทิหนาแน่นไง แต่ถ้าเกิดสกายทิเบาบางมีอนัตตสัญญามากเราก็จะไม่หวั่นไหวนะเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาตินี่นาเกิดขึ้นก็ต้องตั้งอยู่ดับไป มันไม่มีอะไรเราก็สั่งสมความรู้อบรมอริยทรัพย์ถ้ายังจะต้องเกิดอยู่ก็ไปสั่งสมบารมีต่อ งั้นถ้าเราเข้าใจความจริงเราก็จะไม่หวาดกลัวนะ มันใกล้ ใกล้เรามาทุกทีทุกทีแล้วนะ ใช่ไหม ความตายเนี่ยมันคลืบคลานกระดึกกระดึกกระดึกเข้ามาหาเราใกล้ขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหม ในที่นี้ใครจะไปก่อน นะแน่นอนเปล่า
ผมเป็นกกต
กกต แปลว่า
แก่แก่ใกล้ตาย
แก่ใกล้ตาย
เป็นมาหลายปีแล้วไม่พอใจ
แล้วคราวนี้มีพวกไอ้นะ พวกม้าตีนปลายม้าตีนต้นอ่ะมันวิ่งแซงได้ไหม
<laughs> แซง อนุญาต
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้เลยนะสิ่งห้าอย่างที่ไม่มีใครรู้ได้ก็คือ
ชีวิต
ชีวิตจะอยู่ได้คนละกี่ปีไม่รู้อะไรอีก
ชีวิตความตาย
พยาธิความป่วยไข้จะตายด้วยโรคอะไรกำหนดไว้หรือยัง ยังนะไม่รู้หรอกอันนี้สามอะไร
ที่ไป สถานที่
สถานที่ตาย
สถานที่
นะการเวลาก่อน การเวลาที่จะตายรู้ไหมกำหนดไว้เปล่าจะตายตอนเช้าสายบ่ายเย็น ไม่รู้สถานที่ตาย ตายในบ้านนะตายโรงพยาบาลตายในวัดตายบนบกตายในน้ำตายบนเครื่องบินกำหนดไว้เปล่า รู้ไม่ได้
อ่าผมทำให้ได้ฮะ
ทำไง
น้องสาวผม อ่าสามีเขามะเร็ง
อืม
แล้วเขาบอกว่าเขาอยากตายตอนกลางวัน
อืม
แล้วก็ตายพร้อมกับภรรยาญาติพี่น้องหมด
อืม
เขาอยากอย่างนั้น ผมก็บอกว่าทำบุญและอธิษฐาน
อืม
สำเร็จครับ
ตายหมดทุกคนเลย
เอาไปอะไรนะ
ตายหมดทุกคนเลย
ไม่ตายทุกคนคนที่คนที่อยากตายไง <laughs> ไอ้ตายทุกคนทุกคนตายแน่ๆแต่ว่าตายกลางวันไง
นึกว่าตายพร้อมกัน
ไม่ได้ตายพร้อมกัน ตายพร้อมกับภรรยาตายพร้อมกับพี่น้องทุกคนหมดพร้อมเพรียงเลย
นี่พูดไม่ชัดเจนพูดไม่ชัดเจนบอกตายพร้อมภรรยาหมายถึงภรรยาตายด้วยเหรอ
ไม่ใช่ภรรยามายืนดูให้ตอนพร้อมหน้าพร้อมหน้า
พร้อมหน้าพร้อมหน้า
พูด
ไม่เขาเขาไม่ไม่อยากจะตาย
คนเดียว
คนเดียวอยากจะอยู่พร้อมหน้าภรรยาพี่น้อง ก็เลยบอกว่าคุณทำบุญและอธิษฐานเอาเขาก็เชื่อเขาว่าทำบุญอธิษฐานแล้วมันตายได้งั้นจริงๆครับตายในบ้านด้วยนะไม่ตายโรงพยาบาลนะ
เหรอ
ไม่ตายเต็มยศ
เออเนี่ยแนะนำว่าว่าใครจะตายเตรียมตัวตายที่บ้านอย่าไปโรงพยาบาลเลย ถ้าไม่อยากไปอบายภูมินะ เพราะโอกาสไปอบายภูมิเนี่ยนะสูงมากเลยนะโดยเฉพาะเป็นพระนะ
อ๋อ
อย่าไปตายที่โรงพยาบาลเพราะว่าเนี่ยสลดใจมากเลยนะ อาจารย์สุมนเนี่ยอยากจะให้กลับวัดแต่ไม่มีใครเอากลับวัด กลัว แล้วที่โรงพยาบาลเขาไม่เอื้อเฟื้อพระวินัยต่อพระภิกษุเลย ตอนเย็นๆเขาก็จะต้องเอาอาหารมาให้กินก่อนกินยา พระภิกษุที่เฝ้าก็ไม่ช่วยดูแลแล้วพระอาจารย์เองท่านก็ไม่ค่อย นะเบลอหมดแล้วอ่ะ ก็เลยไม่รู้ทำไงอะเนาะ ก็เลยไปแสดงอาบัติกับท่านแล้วท่านให้ท่านแสดงอาบัติด้วย นะยังพอคุยกันรู้เรื่องนะ แต่ปรึกษาหลายคนแล้วทั้งพระทั้งโยมบอกให้เอากลับวัดเถอะ นะให้หมอไปดูที่วัดก็ได้ แต่ไม่มีใครเอากลับ
ก็มันก็มีวิธีนะทำบุญและอธิษฐานเอา อันจริงๆครับ
รอแร่รอแร่ในตัวเองตังค์
<laughs> ไม่ใช่ทำตั้งตอนยังเป็นอยู่เนี่ยครับทำทุกวัน แล้วก็อธิษฐานเอาแล้วกัน
คือมันขึ้นอยู่กับโยมโยมเป็นคนจ่ายตังค์อ่ะ นะอำนาจมันอยู่กับโยม
ทำ สั่งเขียนพินัยกรรมไว้
มีมีพระอาจารย์เจ้าคะมีหนังสือสั่งเอาไว้ได้ค่ะที่หนูเอาไปที่วัดตอนงานกฐินจะมีเขียนว่าการรักษาขั้นสุดท้ายต้องการแบบไหนแบบไหนมันจะเป็นหนังสือเล่มเล็กๆจากมูลนิธิพุทธวิกาค่ะเขียนสั่งไว้ได้เลยว่า
ให้โยมทำตาม
สั่งไว้ที่ไหน
ข้าพเจ้า เขียนเราเขียนเรามอบให้กับ คนที่ที่มีอำนาจที่จะดูแลเราอย่างเงี้ยค่ะว่าข้าพเจ้าต้องการการรักษาตอนสุดท้ายยังไงห้ามใส่ท่อห้ามอะไรจะเขียนไว้ได้หมดเลย
เขียนไว้ได้แหละแต่ว่าไอ้คนที่ดูแลนี่เขาถ้าเขาอีโก้สูงก็จะฟังไหม ไม่ฟัง ถ้าเขาอีโก้สูงอ่ะเขารักอาจารย์เขาก็อยากให้อาจารย์เขาสบายแต่เขาไม่สนใจวินัยอ่ะ นะ อันนี้เป็นเรื่องน่ากลัวนะแม้กระทั่งที่โรงพยาบาลสงฆ์อ่ะเอื้อเฟื้อวินัยเปล่า
มัน
ไม่เอื้อเฟื้อเพราะนั้นถ้าตายที่นั่นแล้วจะไปไหนอ่ะ พระภิกษุที่ ผิดศีล นะถ้าตายผิดศีลมีคติสองอย่างคือ
อืม เพล
ไม่ไปเป็นนรกก็สัตว์เดรัจฉานนะ น่ากลัวนะเนี่ยพุทธเจ้าแสดงไว้นะ แต่ว่าพระภิกษุไม่ระวังสังวรนะแล้วก็ไม่สั่งสอนอุปถากไว้ให้ดี นะไปอยู่โรงพยาบาล น่ากลัวเพราะเขาไม่ได้สนใจเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาอะนะจะกินยาที่มันแรงก็ต้องให้กินอาหารก่อนใช่ไหมความจริงแล้วหลีกเลี่ยงได้นะก็คือกินพวกไอ้ยาที่เคลือบกระเพาะอะ ใช่ไหมสมัยก่อนก็มีแม็กเจ็ดเจ็ดใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเขามักง่ายกัน นะเพราะนั้นตายที่บ้านน่ะดีกว่านะแล้วก็จัดสถานที่บรรยากาศให้ดีมีภาพพระพุทธรูปมีเสียงสวดมนต์นะมีบรรยากาศดีๆถ้ามีแอร์ก็เปิดแอร์เย็นๆนะเตรียมตัวตายเลยไม่ต้องกลัวแล้วนะอันนี้บรรยากาศดีเดี๋ยวจะไปเกิดที่ใหม่ก็บรรยากาศดีแบบนี้แหละ นะมีเสียงสวดมนต์มีอะไรแล้วก็คุยกันยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ใช่หน้าเศร้าสร้อย นะกลัวแม่จะตายกลัวพ่อจะตายเนี่ยนะอันนี้ก็ไปทำให้จิตใจเขาห่อเหี่ยวนะ มันจะต้องมีบริกรรมมีการเตรียมตัวตาย ยังไงเราก็ต้องตายแน่นอนแหละแต่ว่าตายแล้วเราควรจะต้องมั่นใจว่าจิตผ่องใสก่อนตายก่อนตายไม่ใช่สิ่งน่ากลัวไง แต่ที่เรากลัวด้วยความยึดมั่นแล้วก็กลัวจะพลัดพราก เป็นอย่างนี้มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วแล้วก็ไหนๆจะตายทั้งทีก็ตายแล้วไปดีดีกว่า นะไปแบบเลือกชั้นได้ก็ยิ่งดีเลยนะ เสียงสวดมนต์นะพระสวดมนต์แล้วก็ให้เทวรถมารับหกคันนะ เอาอันสุดท้าย นะ หมดแล้วนะข้อที่สิบสองก็ให้เจริญอนัตตสัญญาไว้ให้รู้ความจริงว่าไม่มีตัวเราจริงๆไม่มีของเราจริงๆนะ เนี่ยหลักคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นที่พึ่งเราได้จริงๆแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของพระธรรมคำสอนนะไปเห็นสิ่งที่ไม่มีสาระว่าเป็นสาระกลับเห็นสิ่งที่มีสาระว่าไม่เป็นสาระนะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ประสบกับสิ่งที่เป็นสาระเลยสาระมีกี่อย่างในพระพุทธศาสนา สาระกี่อย่าง
ศีลสาระ
ศีลสาระ
สมาธิสาระ
สมาธิสาระ
ปัญญาสาระ
ปัญญาสาระ
วิมุต
วิมุตติสาระ
ติสาระวิมุตติญาณทัศนะ
วิมุตติญาณทัศนสาระก็คือไตรสิกขาที่เป็นโลกิยะและโลกุตระนั่นเอง นะไตรสิกขานะถ้าเป็นวิมุตติก็เป็นผลถ้าเป็นศีลสมาธิปัญญาก็เป็นโลกิยะไตรสิกขาและมรรคโลกุตระมรรคโลกุตระมรรคนั่นคือไตรสิกขานะ แล้วก็วิมุตติญาณทัศนะก็หมายถึงปัจจเวกขณญาณ เพราะฉะนั้นหลักการต่างๆเหล่านี้เราควรจะต้องแม่นยำและมั่นคงนะ แล้วถ้าเราไม่พยายามจดจำแล้วก็เอามาตรึกเอามาคุยกันเสมอๆเนี่ยมันก็จะไม่มีความมั่นคงเลย เราจะไม่มีความมั่นใจไม่แกล้วกล้าในการที่จะกล่าวในการที่จะแสดงในการที่จะสนทนา นั่นคือศาสนามันเริ่มหมดไปจากจิตใจของเราเสื่อมถอยไปจากจิตใจของเรานะ สมัยที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานน่ะ ก่อนหน้านั้นน่ะตอนตรัสรู้ใหม่ๆพญามารก็มาทูลพระเจ้านะ พระเจ้าปรินิพพานไปเถอะนั้นไหนๆก็ตรัสรู้แล้วบำเพ็ญบารมีมาครบถ้วนแล้วปรินิพพานไปเถอะ พระเจ้าว่ายังไง บอกว่าตราบใดที่ภิกษุยังไม่แกล้วกล้ายังทรงจำคำสอนอะไรต่างๆยังปรับประวาทะกับผู้อื่นไม่ได้เราจะไม่ปรินิพพานตราบใดที่ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกายังไม่แกล้วกล้ายังไม่อาจหาญยังทรงจำยังปรับประวาทะคนอื่นไม่ได้เราจะไม่ปรินิพพาน แล้วแกก็ตามมาตลอดเลยนะสี่สิบห้าปีพญามารเนี่ยนะ จนกระทั่ง ตอนจะปรินิพพานเนี่ย ตอนนี้ภิกษุนะแก้วกล้าอาถรรพ์ทรงจำมั่นคงแล้วพระองค์ปรินิพพานเถิดนะเดี๋ยวเรารอภิกษุณีก่อนภิกษุณีก็อาถรรพ์แก้วกล้าแล้วเดี๋ยวเรารออุบาสกก่อนอุบาสิกาก่อนบอกว่านะสามารถปรับประวาทะสามารถรู้คำสอนไม่ต้องมองหน้าศาสดาอื่นแล้วนั้นขอให้พระองค์ปรินิพพานไปเถิด พระเจ้าไม่รู้จะอ้างอะไรแล้วนะพญามารมันตามตื้อปรินิพพานตลอดเลยเอาเอาพญามารท่านขวนขวายน้อยเถอะนะเดี๋ยวต่อจากนี้ไปสามเดือนเราจะปรินิพพาน นะพญามารก็เลยเลิกตื้อนะ แผ่นดินไหวเลย แต่ก่อนหน้านั้นก็บอกพระอานนท์แล้วนะ ถ้าใครเจริญอิทธิบาทนั้นสามารถอยู่ได้ชั่วกัปหนึ่งนะ แต่ว่าพระอานนท์นั้นโดนพญามาร นะสะกดจิตเอาไว้นะ เพื่อมาโดนใจทำให้ไม่เข้าใจนะแต่ตอนหลังก็พอแผ่นดินไหวก็ถามพระเจ้าว่าเพราะเหตุไรแผ่นดินจึงไหวพระเจ้าข้าบอกว่าเราปลงพระชนมายุสังขารแล้ว เอาก็พระองค์ตรัสไว้แล้วไงว่าถ้าเจริญอิทธิบาทแล้วอยู่ได้ชั่วกัปหนึ่งขอให้พระองค์เจริญอิทธิบาทเถิดพระเจ้าข้า บอกว่าอานนท์โทษของเธอเราบอกเธอไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่ตอนแต่ตอนนี้เราปลงสังขารไปแล้ว นะพระอานนท์ก็เลยเศร้าเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ให้รู้ความจริงนะว่า พุทธบริษัทปัจจุบันเนี่ยเสื่อมถอยกว่าพุทธบริษัทในอดีตการนับกันไม่ได้เลย ในอดีตการเนี่ยเขาสามารถรู้ได้เลยว่าใครเป็นพระอริยบุคคลนางพระนางวิสาขาอนาถบิณฑิกะจิตตคบดีพวกนี้นะเป็นอริยบุคคลทั้งนั้นเลยเขาสามารถที่จะรวบรู้ได้นะพระเถระองค์ไหนเป็นพระอรหันต์เป็นโสดาบันนี่เขารู้กันหมดเลยนะ แต่ตอนนี้นี่ไม่รู้อะไรกันแล้วแม้กระทั่งหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติเราก็ไม่กล้าคุยกันแล้วนะ เสื่อมมากไหม น่าจะสลดใจนะ มันก็พยายามที่จะพัฒนาตนเองถ้าอยากจะรักษาศาสนาและอยากจะพัฒนาตนนะเพื่อความเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยก็ให้เราพยายามที่จะกระตือรือร้น นะหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วก็ดิ้นให้มากที่สุดเลยเพื่อจะให้ อริยสัจธรรมหรือว่าไตรสิกขานั้นดำรงอยู่ในจิตใจของเรานะก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป เอามีอะไรไหมสุดท้ายแล้วเกินเวลาแล้วหรือว่าจะเอาสามทุ่ม อาจารย์มีโอวาทอะไรจะให้ญาติโยมหน่อยไหมครับ
ท่านให้เยอะเลย
ให้เยอะนะ เอาก็ ขออนุโมทนานะญาติโยมทั้งหลายที่มาช่วยเป็นกำลัง นะจะได้ธรรมะมากน้อยทรงจำได้แค่ไหนก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยสุดก็อัดเทปเอาไว้แล้ว นะสามารถที่จะเผยแพร่คนมีบุญก็จะได้ฟังนะ ก็ขออนุโมทนาขอญาติโยมทั้งหลายมีกำลังจิตกำลังกายมั่นคงมากขึ้นแล้วก็สามารถที่อบรมไตรสิกขานะช่วยพัฒนาตนช่วยพัฒนาศาสนาจนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายนะ ก็ขออนุโมทนาให้เป็นปัจจัยแก่มรรคผลนิพพาน เดี๋ยวเราอุทิศส่วนกุศลแล้วก็ไหว้พระกันนะขอโอกาสนำอุทิศส่วนกุศลนะครับ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมบูชาสักการะ
ขอนอบน้อมบูชาสักการะ
แด่พระรัตนตรัย
แด่พระรัตนตรัย
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริก
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งประดิษฐาน
ซึ่งประดิษฐาน
อยู่ณวัดป่าบุญแห่งนี้
อยู่ณวัดป่าบุญแห่งนี้
และในแสงโกฏจักรวาล
และในแสงโกฏจักรวาล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ในการนอบน้อมบูชาพระรัตนตรัย
ในการนอบน้อมบูชาพระรัตนตรัย
กุศลอันเป็นไปในทานศีลภาวนา
กุศลอันเป็นไปในทานศีลภาวนา
การศึกษาสนทนาพระธรรม
การศึกษาสนทนาพระธรรม
ที่ได้อบรมไว้ดีแล้ว
ที่ได้อบรมไว้ดีแล้ว
ให้แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ญาติของข้าพเจ้า
ทั้งในอดีตและปัจจุบันชาติ
ทั้งในอดีตและปัจจุบัน
ทั้งเทพเทวดาอมนุษย์ทั้งหลาย
ทั้งเทพเทวดา
ที่ปกปักรักษาอยู่ในบริเวณนี้
ที่ปกปักรักษาอยู่ในบริเวณนี้
และที่บ้านเรือนของข้าพเจ้า
และที่บ้านเรือนของข้าพเจ้า
ขอน้อมถวายกุศลเหล่านี้
ขอน้อมถวายกุศลเหล่า
แด่ท้าวสักกะเทวราช
แด่ท้าวสักกะเทวราช
นายนิรยบาล
นายนิรยบาล
ท้าวจตุมหาราชิกา
ท้าวจตุมหาราชิกา
พญายมราช
พญายมราช
สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด
สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด
สามารถอย่างรู้ในส่วนกุศล
สามารถอย่างรู้ในส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้แล้วนี้
ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้แล้วนี้
โปรดมีจิตสมนัตยินดี
โปรดมีจิตโสมนัสยินดี
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนา
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง
มีพระรัตนตรัยเป็นที่
อบรมไตรสิกขา
อบรมไตรสิกขา
เพื่อกำหนดรู้ทุกข์
เพื่อกำหนดรู้
เพื่อละสมุทัย
เพื่อละสมุทัย
ทำนิโรธให้แจ้ง
ทำนิโรธให้แจ้ง
อบรมอริยมรรคได้บริบูรณ์
อบรมอริยมรรคได้บริบูรณ์
ตรัสรู้อริยสัจสี่
ตรัสรู้อริยสัจสี่
เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า
เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า
โดยการไม่เนิ่นช้า
โดยการไม่เนิ่นช้า
เช่นเดียวกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
เช่นเดียวกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบโมทนาด้วยครับ โมทนาสาธุญาติโยมทั้งหลายด้วย
ครุ
ลาอะไรนะรถมารับนะ รถมา
ครับ
เออ เออสาธุสาธุอืม
ได้เวลาจะระบีแล้ว
อาจารย์ครับ
โมทนาสาธุด้วย มีเจอแล้วก็มีจาก แต่ว่าจากแล้วไม่ได้จากเลย
อาจารย์ อาจารย์เด่น นมัสการลาครับ
ภาวนาด้วย เออ ไงอ่ะ ฮะ หัวหิน มีอะไรอ่ะ